สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความในกลุ่ม Facebook ออยสีและผองเผือก Friends นะครับอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ความจริงที่ควรรู้ ใครเป็นผู้ต้องสงสัย ลุงพลคือผู้ต้องสงสัย ใครคือคนสงสัยสาวิตรีเป็นคนสงสัย สาวิตรีเป็นใคร สาวิตรีเป็นแม่ของน้องชมพู่ซึ่งเป็นผู้สูญเสียจึงขอบอกว่าการสงสัยของสาวิตรีไม่มีผลทางกฎหมายและไม่มีผลทางคดีเพราะสาวิตรีมิใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ จริงอยู่การกล่าวหาคนอื่นอาจเป็นสิ่งที่ใครๆสามารถทำได้หากไม่กลัวว่าคนที่เรานั้นไปใส่ร้ายหรือกล่าวตู่เขานั้นจะฟ้องหมิ่นประมาทเอาภายหลัง การที่ นายชัยพลวิภาถูกนางสาวิตรีกล่าวหาจึงเป็นเพียงการใส่ร้ายของคนคนหนึ่งที่มีต่ออีกคนหนึ่งแบบนี้จะนับว่า คนที่ถูกใส่ร้ายนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีไม่ได้เพราะไม่ได้เกิดจากการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนหาความจริงโดยตรง หากการกล่าวหาของคนคนหนึ่ง มีผลต่อรูปคดีและสามารถทำให้ฝ่ายที่ถูกกล่าวหากลายเป็นผู้ต้องสงสัยหรือเป็นคนร้ายได้แบบนี้ เราคงมีผู้ต้องสงสัยเต็มบ้านเต็มเมืองไปแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่านายชัยพล คือผู้ต้องสงสัยหรือเป็นคนร้ายจึงเป็นการเข้าใจผิดอย่างแรง หากเรา จะใช้บริบทเดียวกันนี้บ้างในทำนองว่ามีคนกล่าวหาว่านางสาวิตรีและนายอนามัยเป็นคนที่น่าสงสัยว่าเป็นคนก่อคดีและเป็นคนร้ายในเรื่องนี้แบบนี้ ทั้งสองคนที่เอ่ยชื่อมานี้จะไม่กลายเป็นผู้ต้องสงสัยเฉกเช่นที่นายชัยพล ได้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยดอกหรือ การจะเป็นผู้ต้องหาหรือผู้ถูกสงสัยนั้นต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ทำคดีเขาเป็นคนชี้ไม่ใช่ใครก็ได้จะมีสิทธิ์ชี้ว่าคนโน้นคนนี้คือผู้ต้องสงสัย นี่คือสิ่งที่เราควรจะรู้ จะได้ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรไปเรื่อยเปื่อยจนกลายเป็นวิวาทะกันทางโลกโซเชียล แบบแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเชียร์กันโดยไม่มองดูข้อเท็จจริงอะไรเลย ภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปนะครับก็มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากลองมาฟังตัวอย่างกันนะครับ คนแรกนั้นบอกว่า แจ่มเลยขอแสดงความชื่นชมคุณค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าชัดเจนค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าไม่มีหลักฐานอะไรที่จะเอามาอ้างได้ว่าลุงทำ มีแต่บ้านสามหลังหรือแม่เท่านั้นที่สงสัยลุงจึงไม่มีผลทางกฎหมายเลย คนถัดมานะครับบอกว่า ลุงขอร้องเถอะจบคดีฟ้องมันสักตั้งนะดัดนิสัยเร็วๆมันจะได้ไม่ไปทำกับคนอื่นคนถัดมาครับบอกว่า แจ่มเลยค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าชัดเจนค่ะไม่ต้องหนุนเสา แต่เปลี่ยนรูปอีแม่หน่อยได้ไหมคือเลื่อนมาเห็นแล้วตกใจอะค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าหน้าตาแม่ดุดันก้าวร้าวจนน่ากลัว ลดความดุดัน ดุร้ายลงบ้างเถอะ ก็จะได้ใจชาว FC บ้างนะแม่ คนถัดมานะครับบอกว่าเก่งอย่างนางน่าฟ้องเล่นๆดูนะเพราะนางคงไม่ต้องมีทนายช่วยหรอกคนถัดมานะครับบอกว่าอีเขียวในตาน่ากลัวมากหาจิกคนถัดมานะครับบอกว่าจบคดีนี้ลุงน่าจะมีการฟ้องกลับบ้างนะคะทำให้เสื่อมเสียและมีผลกระทบต่อจิตใจ พูดออกสื่อออกทีวีขนาดนั้นคนถัดมานะครับบอกว่าเอางี้ถ้าขวดตำรวย แขวนคดี อีแม่มั่นหน้ามั่นโหนกฟ้องเองเลยตรงนี้แม่ผู้ต้องสูญเสีย เรี่ยไรเงิน ฟ้องเลยตรงๆถ้าหาหลักฐานไม่ได้ก็หุบปากคนถัดมานะครับบอกว่า แต่ถ้าคนเรานั้นคิดได้แบบนี้ทุกคนคงจะดีแต่คนเรานั้น บางคน เมื่อเชื่ออะไรแล้วก็เชื่อแบบไม่ลืมหูลืมตาค่ะคนถัดมานะครับบอกว่า ถ้าอย่างนี้คนในครอบครัวก็เป็นผู้ต้องสงสัยหมดละเพราะลุงก็มีสิทธิ์สงสัยเขาเหมือนกันถ้าตำรวจไม่ออกมาแถลงคดีนี้ก็ไม่มีคนร้ายเพราะไม่มีทิ้งหลักฐานอะไร จากตำรวจเลยจะบ่งชี้ใครเพราะถ้าไม่ผิดทนายก็พร้อมช่วยอยู่แล้ว ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้านะครับและเป็นการตั้งข้อสังเกตจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นกันไว้หากคุณคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากทาง กลุ่มออยสีและผองเผือกเฟรนส์เป็นอย่างมากครับ สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับวันนี้เราจะมาเจาะประเด็นนะครับในเรื่องของการตั้งรางวัลนำจับนะครับ นายชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับลุงของน้อง cham poo เปิดเผยถึงกรณีที่ตั้งรางวัลนำจับนะครับว่าส่วนตัวได้คุยกับป้าแตนแล้วจะแบ่งเงินที่ได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทซึ่งนำเงิน หนึ่งแสน บาทตั้งเป็นรางวัลนำจับเพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับคดีมีความคืบหน้าตนก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะคิดว่าเป็นเงินที่ช่วยเหลือหลานแต่อยากให้คดีความนั้นมีความคืบหน้ามากขึ้นและอยากให้ผู้ที่สนใจอยากเพิ่มเงินรางวัลนำจับติดต่อมาที่ตนแล้วทำให้เงินจำนวน หนึ่งแสน บาทมียอดเพิ่มขึ้นเพื่อให้คดีนั้นคลี่คลายไปได้โดยเร็ว ด้านนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนนะครับป้าของน้องชมพู่เปิดเผยว่าตนทราบข่าวจากคำแนะนำของสารวัตรแรมโบ้ก็ได้มีการพูดคุยกับลุงพลแล้วซึ่งตกลงกันว่าจะเตรียมเงิน หนึ่งแสน บาทสำหรับรางวัลนำจับเพื่อชมพู่ไม่เสียดาย ด้านพันตำรวจเอกสุรโชคเจดาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้นะครับอดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญนะครับและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลกล่าวว่า เรื่องที่ลุงพลนะครับมอบเงิน หนึ่งแสน บาทจากค่าตัวที่ไปออกงานต่างๆให้เป็นเงินรางวัลนำจับและให้กับคนที่แจ้งเบาะแสคดีน้องชมพู่นะครับมันสะท้อนถึงความจริงใจที่ลุงพลนั้นอยากให้ตำรวจได้ตัวคนร้ายให้ได้นะครับเป็นการแสดงออกถึงความจริงใจขณะเดียวกันนะครับสารวัตรแรมโบ้นะครับบอกอีกว่าส่วนตัวขอมอบเงิน สองหมื่น บาทสมทบทุนนะครับกับลุงพลนะครับรวมเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เป็นเงินรางวัลนำจับคดีน้องชมพู่นะครับอยากให้พลเมืองดีทั่วประเทศนะครับออกมาให้เงินรางวัล นะครับในคดีน้องชมพู่นะครับถ้าได้เงินหลายแสนหรือหลักล้านมั่นใจว่าจะจับคนร้ายได้อย่างแน่นอนเพราะเป็นการล่อบางคนที่รู้เห็นแต่ไม่กล้าออกมาพูดเนื่องจากกลัวความไม่ปลอดภัยแต่ถ้ามีเงินล่อนะครับ คนที่รู้เห็นซึ่งอาจไม่ใช่คนร่วมกระทำผิดนะครับเขาก็อาจจะอยากออกมาเป็นพยานให้และคนร้ายนะครับจะรับสารภาพโดยจำนนต่อหลักฐานส่วนเรื่องตำรวจเชิญลุงม็อกไปพูดคุยและพาไปชี้จุดส่งพระที่วัดภูกะโล้นเป็นผลดีกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะตัวลุงพลเป็นผลดีกับคดี พนักงานสอบสวนจะได้ตัดทุกๆประเด็นออกเพื่อดูว่ากลุ่มคนร้ายเป็นใครเวลาที่แน่นอน เด็กหายไปตอนไหนกันแน่เมื่อตำรวจได้ข้อมูลแล้วจะไปวิเคราะห์จนตกผลึก ยืนยันเป็นผลดีเป็นการเคลียร์ทุกประเด็นเพื่อไม่ให้จับแพะ ด้านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรนะครับอดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการการปฏิรูปตำรวจนะครับวิเคราะห์นะครับให้อมรินทร์ทีวีฟังว่าการเชิญนายม็อกไปสอบปากคำเพิ่มเติมนั้น ไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลยนะครับเพราะยิ่งสอบมากยิ่งงงสอบไปสอบมานายม็อกก็จะงง สอบจนมีพิรุธให้ได้ อีกอย่างประชาชนไม่ได้มีหน้าที่แค่การแสดงความบริสุทธิ์ตำรวจต่างหากที่ต้องไปหาพยานในการกระทำผิด ไม่ใช่มาเค้นสอบเพื่อให้ประชาชนนั้นเป็นเป้าความผิด เมื่อสรุปว่าการสอบนายม็อกเป็นผลดีอย่างไรสารวัตรแรมโบ้บอกว่าเป็นผลดีกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะลุงพลตำรวจจะได้ตัดบางประเด็นที่น่าสงสัยออกส่วน พันตำรวจเอกวิรุธบอกว่าไม่เป็นผลดีกับใครเลยยิ่งสอบมากยิ่งงง ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับของคดีน้อง cham poo หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ